อยู่กันแบบนี้นานๆนะ คอนเสิร์ตนะคะ สี่ปีรักนะต้าวานนะคะ วันนี้คือคนเยอะมากๆนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะคะ ก็คือคนเยอะอะต้องรอคิวกันเข้าไปนะคะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์น้องนุกน้องปายนะ อันนี้คือการเตรียมงานนะคะ sound check นะคะ ก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มนะคะ Stream Live ก็เห็นบอกว่าคนเยอะมากปังมากนะคะ และก็ยิ่งหน้างานนี่คือคนเยอะมาก ซึ่งแม่ลงคลิปให้ดูแล้ว อันนี้คุณยายก็ไปดูน้องปายน้องนุกด้วยนะ อันนี้คือ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะ คุณยายนี่ไปทุกงานเลยนะคะ มีชีวิตอยู่ได้นานก็เพราะว่าน้องนุกน้องปายนะคะ คุณยายเนี่ยสงสัยแม่เพชรในอนาคตนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ อ่านะ นี่มีการ แบบหัวใจกันด้วยเนี่ยดูมือก่อนดูมือซะก่อนนะคะหล่อสวยน่ารักเหมาะสมกันมาก กรี๊ดสนั่นเลยบอสถึงกับต้องเอามือปิดหูนะคะ นี่เห็นไหม ทำมือเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะแม่เพชรก็คิดไม่ออกนะเวลาเวลาอัดสดอัดอัดสดสดนะคะจะคิดไม่ออกนี่ทุกคน กอดคอนะคะก็รักนะต้าวานนะคะรักกันมาสี่ปีแล้ว ขอบอกว่ารอบเอ่อคอนเสิร์ตคืนนี้คือขิงขนมาเต็มสวนนะคะอ่าแล้วก็บอกว่าอะไรนะเดินขากระเพกจะให้ป้ายปายอุ้มขึ้นเวทีนะคะ <laughs> วันนี้นะคะน้องนุกจะให้ป้ายปายอุ้มขึ้นเวทีนะคะ อ่า แล้วก็ทั้งหยอกล้อทั้ง อ่าจับมือทั้งกอดคอนะคะวันนี้คือเต็มที่นะคะ อ่า น่ารักมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็คอยๆดูคลิปนะคือเข้าไปดูที่ช่องเลยนะเข้าไปดูที่ช่องแม่เพชรแล้วเลื่อนดูทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปเลยนะถ้ามันไม่แจ้งเตือนนะเพราะว่าเดี๋ยวลงคอนเสิร์ตรักนะต้าวานให้ดูนะคะน้องปายคือหล่อเท่แล้วก็เออดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะ อ่าพี่ๆ เอฟ ซี ก็แบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ อืมดูซิว่าคืนนี้ธนดลจะชมน้องปายปายโอริโอว่าสวยอีกหรือเปล่านะคะ อืม เอ่อคือชัดเจนยิ่งขึ้นภาษากายก็คือชัดเจนนะตอนนี้ก็คือเขากล้าที่จะอ่าเปิดตัวหรือชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อืม พี่พี่ เอฟ ซี อ่าอะไรนะ อ่าด้อม อ่าด้อมนุกปาย อ่าแบบ เมนเมนเดี่ยวเมนคู่อย่างเงี้ยเมนคู่เอ่อเมนคู่เขาจะแบบ มีความสุขนิดนึงอันนี้คือมีการซ้อมท่าจบนะ เอามือประกบกันซ้อมท่า ท่าจบอันนี้ให้สัมภาษณ์ นักข่าวนะคะน้องนุกน้องปายให้สัมภาษณ์นักข่าว หล่อสวยเท่มาพร้อมกันเลยนะคะ อืม ดังมากนุ๊กปายนะคะ อันนี้เต้าฉลามเต้าวานนะคะ อืม ประสบความสำเร็จนะนี่ บอกเลยว่าประสบความสำเร็จทั้งคนที่ไปชมคนชมคอนเสิร์ต และก็คนที่ซื้อ Steam Light Steam Light ก็คนเยอะนะทุกคนนะ เข้าไปดูได้เลย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของแม่เพชรก็จะมีเจลบองแม่เพชรนะคะ ทุกคนใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็มีสบู่ออร์แกนิกเลดี้โซฟแก้สิวแก้ฝ้านะคะ ช่วยให้ใบหน้าขาวใส add ไลน์ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะอ่าใครสนใจน้ำพริกหรือใครสนใจสบู่ก็ add ไลน์ตามเบอร์นี้เลยนะคะ ฝากสนับสนุนสินค้าแม่เพชรด้วยนะคะ ยังขายอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงนะคะ อ่าสรรพคุณก็ดูตามนี้นะคะ